80ปีแล้วแต่ก็ยังสัญญาต่ผมเห็นข้อความที่บอกว่าจะเป็นอากาเซถึงแม้จะอายุ80ใช่สัญญา่อต้องรักสัญญาครับเรา่อไอเจะอไอเจะทป็นกไาจะต่อต่อต ราะฉนัทุกคนเราต้องเป็นอาเซ่ตลอดชีวิตเช่นเดยวกันนะครับลาจูจนนขอบคุณที่ให้วันนี้เป็นหนึ่งวันที่เสมือนความฝันให้กับผมครับขอบคุครับขอบคุณครับ ทูแคมของเราเนี่ยเป็นคนที่เวลาเหนื่อยจะแสดงออกร้อยที่สุดเลยครับตีวพอเห็นยร้องแบบนี้เนี่ยรู้สึกปวดใจมากเลยนะ ก็บอกว่าเก็บอกว่าม uh, ันมีความสุขมากกับมันเป็นน้ำตาของความสุขนะครับแฟนเดอร์ท่านนี้พูดอะไรกับแฟนหน่อยดีกว่าแฟนเดอร์ท่านนี้นะช่าง

รู Bro, you? ้สึกดีครับเราันนีทั้งใจสูพวกเราอยู่ตรงนี้ตลอดแหละเี่จะช่วยกันบีจะน วันเกิดเป็นที่แล้วเกิด้าเกิองพี่นะกเ็เก็จริผมมีความสุขจริงๆครับจริงๆแฮ้ใจเลรนตาหลเพราะมีความสุขจริงๆครับซาลามนจ้วันนี้อาเซียตซาลาห์กอาเซต 그럼 이번에 진짜 사진 찍어볼까? 네, 진짜, 번, 에 진짜 사진찍어볼까? 네 진짜 사진 한 번, 찍어보겠습니다 한 번, 다찍한 번, 게요한 번, 한아한 번, 찍어한 번, 한 번, 아? 아, 한 번, 한 번, 한찍한 번, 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 한에서 번, 까 우리 같이 아, 중간에 룩북을 할것같 누워서 찍어야 돼? 하이라이님 누워 서독님 준비됐나요? 동그랗게 할까? 네. 동에랗게 하자 네, 그랗게 네. 하자 그랗게그랗게아그딱좋 자리로 가아 여기 의자좀내가래서아 그러면 각자 각자 어 각자 위에 진영이 형 지금 아지영

다 look at it. I look at it. I look at วันนี้ทุกคนมีความสุขไหมครับแจ้งก็เกลมีความสุขครับอย่าไปต่อกรับแม่